ขอเจริญพรท่านผู้รับฟังเสาร์ 23 มกราคม 2564 บัดนี้ ถึงเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 38 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 พระไตรปิฎกเล่มที่ 14 มีอรรถาธิบายความ2เล่ม คือเล่มที่ 22 และเล่มที่ 23 เล่ม 22 ได้บรรยายผ่านจบไปหมดแล้ว ดังมีเนื้อหาสาระสำคัญดังต่อไปนี้ 1. อาเนญชสมาบัติ ฌานสมาธิ ทำให้วิญญาณไปเกิดตามลำดับภพภูมิ 2. ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นปุถุชนก็สามารถที่จะหยุดภพชาติได้ 3. สมังคี ความพร้อมเพรียง แห่งการที่จะไปอุบัติบังเกิดในภพชาติต่อไปข้างหน้ามี5อย่าง 4. ธรรมะ5ประการ ที่ทำให้ปฏิสนธิต่อเนื่องจากภพชาติก่อน 5. สาเหตุที่เรียกภูเขาว่าภูเขาอิสิคิริ 6. อาณาเขต3อย่าง 7. เป็นพระสูตรที่ได้ย้ายมาจากสรายตนวัง เรื่องท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีถึงแก่กรรม 8 คนชื่อว่าโมคครานะมี3คน คือท่านพระมหาโมคครานะเถระ พราหมณ์โคปกะโมคครานะ ผู้นี้เป็นสหายของวัสสกรพราหมณ์เป็นผู้ถามพระอานนท์ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วจะตั้งให้ใครเป็นใหญ่ อานนท์ก็บอกว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกไว้ว่า ให้ตั้ง ใครก็ได้ ผู้ที่เขามีธรรม10ประการให้เป็นใหญ่ 9. พราหมณ์คณกะโมคครานะ เป็นผู้ถามถึงลำดับแห่งการบัญญัติลำดับของการศึกษารวมถึงลำดับของการปฏิบัติเนี่ย พระพุทธองค์บัญญัติกันอย่างไร 10. โลกามิตร 11. วิธีการทดสอบพระอรหันต์ 12. ธรรมของสัตตบุรุษและอสัตตบุรุษ 13. อสัตตบุรุษไม่รู้จักอสัตตบุรุษ 14. สาเหตุที่เรียกว่าขันธ์ 15. ฌานสมาบัติของพระสารีบุตร 16. ปวารณาสงเคราะห์ หมายถึงการปวารณาออกพรรษาหลัง ทั้งหมดที่ว่ามานี้ใช้เวลาบรรยายผ่านไปแล้ว15 ชั่วโมง ส่วนเล่มที่23มีสาระดังต่อไปนี้ 1. สุญญตาสูตร สูตรนี้ช่วยทำลายการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ แต่ไม่ได้หมายถึงการเป็นอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย 2. ธรรมอันน่าอัศจรรย์ของพระโพธิสัตว์ 3. ธรรมอันน่าอัศจรรย์ของพระภากุระ 4. ธรรมอันน่าอัศจรรย์ของท่านพระอนุรุทธะ 5. ความบาดหมางของภิกษุชาวเมืองโกสัมพี คนรักษาป่าห้ามไม่ให้พระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าไปในสวนอันเป็นที่อยู่ของท่านพระอนุรุทธะท่านพระนันทิยะและท่านพระกิมพิระ วิธีอยู่ด้วยกันให้ผาสุก เหตุที่ทำให้แสงสว่างและการเห็นรูปภายในสมาธิหายไป 6. ภาระบัณฑิตสูตร 7. แก้ว7ประการ แก้ว7ประการของพระเจ้าจักรพรรดิ 8. พญายมซัดถามถึงเทวทูต5ต่อไปเป็นวิภังควรรค วิภังควรรคหนึ่งราตรีเดียวก็เจริญ ว่าด้วยความน่าอัศจรรย์ของท่านพระมหากัจจยนะในการขยายความของพระสูตรข้อนี้ 2. เทวดาเชื้อเชิญพระสมิทด้วยกามทั้งหลาย และเหตุใดแม่น้ำตะโปทาจึงได้เดือดพล่าน จันทนะเทพบุตรถามราตรีเดียวเจริญกับพระโลมสกังคิยะ 4. โตไทยพามตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขในเรือน 5. มหากรรมวิพัง มหากรรมวิพัง โปตริบุตรปริพาชกถามกายกรรมวจีกรรมกับพระสมิท การจำแนกกรรม การจำแนกกรรมที่ควรส่องให้เห็นว่าควร ที่ไม่ควรส่องให้เห็นว่าควร จะเป็นการบรรยายในชั่วโมงนี้ จะจบแบบเป็นชั่วโมงต่อเนื่อง2 ชั่วโมงจากวันเสาร์ที่16ผ่านมา คิด6คิดจะปฏิบัติไม่ต้องมีกิเลสรณรงค์ 7พระเจ้าปุกุสาติกับพระผู้มีพระภาคเจ้า 8พระนางมหาประชาบดีถวายผ้าไหม อันนี้ชั่วโมงต่อไปข้างหน้าก็แล้วกัน สรายตนวรรค 1อนาถบิณฑิกะถึงแก่กรรม 2พระชนะฆ่าตัวตาย 3ทรงโอวาทพระปุณณว่า ชาวสุนาปรันตาโหดร้าย 4พระนันทกะให้โอวาทนางภิกษุณี เกี่ยวกับอายตนะ6ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นมหาวิปัสสนา 5เทศนาโปรชาวบ้านนครวินทะ ว่าด้วยผู้ควรสักการะและไม่ควรสักการะ 6พระสารีบุตรทำบิณฑบาตให้บริสุทธิ์ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของอรรถกถาอธิบายความเล่มที่ 23 จะพยายามย่อพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 นี้ ให้จบไม่ให้เกินกว่า 65 ชั่วโมง และจะให้ไปจบอย่างช้าไม่ให้ถึงวันเสาร์ 31 เดือนกรกฎาคม 2564 มาฟังกันในชั่วโมงนี้ เป็นพระสูตรข้อที่ 598 ชื่อว่ามหากรรมวิภังคสูตร ภาคของอรรถกถาพระไตรปิฎก เนื้อความโดยย่อของพระสูตรมีว่า เป็นสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน ครั้งนั้นท่านพระสมิทอยู่ในกระท่อมกลางป่า ปริพาชกชื่อว่าปริโปตริบุตรได้เข้าไปหาท่านพระสมิทยังกระท่อมกลางป่านั้นได้ปราศัยกันบอกว่า ข้าพเจ้าเนี่ยได้รับฟังมา ฟังโตหนาโตตา พระสมณโคดมได้บอกว่า กายกรรมวจีกรรมเป็นโมฆะ มโนกรรมเท่านั้นจริง และสมาบัติ ฌานสมาบัติที่บุคคลเข้าแล้ว ไม่เสวยเวทนาอะไรอะไรเลยนั่นไม่มีอยู่ เศร้าเศร้าเจ้าอย่าสไปเว้าจังสัน การกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้ามันบ่ดี เพิ่นบ่ได้ตัดแนวนี้หรอก ปริพาชกก็เลยถามว่านี่ท่านบวชมานานเท่าไหร่แล้ว ไม่นานเพียงแค่3 พรรษา ปาโต ขนาดพระไม่ยังเข้าใจ การระแวดระวังพระศาสดาถึงอย่างนี้แล้วอะ คราวนี้พวกเราจะพูดอะไรก่อนภิกษุผู้เถระได้โอ้ยขอลาด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอถามอีกสักหน่อย บุคคลกระทำกรรมชนิดที่ประกอบด้วยความจงใจแล้ว ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาสิได้เสวยหยังจะว่า ทุกข์ บ่เป็นตาสิแตกตอบ ไปละลุกขึ้นหนีไป ท่านพระสมิทก็เลยเข้าไปหาท่านพระนนท์บอกเล่าเรื่องราวการสนทนาให้ฟัง พระนนท์ก็บอกว่า ข้อยก็บ่ฮู้กับเจ้าคือกันว่าสิได้เสวยหยัง จึงได้เข้าไปพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ทิฏฐิของเขาข่อยก็ยังบ่ฮู้ แล้วจะให้เราทราบ เรื่องที่เขาสนทนากันนะมันเป็นไปไม่ได้ เขาผู้ใหญ่นี่ตอบยังเอาแต่แง่เดียว พระอุทายีก็โผล่ขึ้นมากลางคันว่า ถ้าท่าน กล่าวบอกว่าทุกข์ ไม่ว่าการเสวยอารมณ์ใดๆก็จัดเข้าไปในทุกข์หมดทั้งนั้นที่ท่านงั้นน่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับพระอานนท์ว่า โอ้ยข่อยละสร้างคนสวดลวดเด้ออานนท์เลย ข่อยนะกำลังสิเว้าอยู่ เรารู้แล้วละเดี๋ยวนี้แหละ พระอุทายีก็โผล่ขึ้นมา บ่บังตามาตาด้วย บุคคลกระทำกรรมชนิดที่ มีประกอบด้วยความจงใจ อันให้ผลเป็นสุขเขาก็เสวยสุขอันให้ผลเป็นทุกข์เขาก็จะเสวยทุกข์ อันให้ผลเป็นอทุกขมสุขมันก็เสวยผลเป็นอทุกขมสุขเวทนา ต้องพยากรณ์แก่ปริพาชกอย่างนี้ ว่าไปแล้วก็สร้างหัวมาเถอะ พวกถือลัทธิอื่นเนี่ยเป็นคนโง่ซุ่มปึกกระรืนใหญ่ พระอานนท์ได้โอกาส โอ้ทวาจังสั้นก็นิมนต์ เทศให้ฟังเนี่ย จึงบอกว่าบุคคลในโลกนี้มีปรากฏอยู่สี่ประเภท พวกที่หนึ่ง เป็นคนที่มักเป็นผู้มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักเล็กขโมยน้อย เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีอยู่ในโลกตายไปแล้วก็ถึงทุคติวินิบาตนรก หานะนั่นละ เฮ็ดกรรมบ่สมควร มันก็เป็นของบ่สมควรจังซี่ พวกที่สองบุคคลบางคนในโลกนี้ มาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักเล็กขโมยน้อย เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ในโลกนี้ บาดว่าพวกที่สองเขาตายไปแล้ว เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่ก็เป็นบางคนหรอกว่า กรรมบ่สมควร กรรมบ่สมควรมันก็เป็นของสมควรอย่างนี้ พวกที่สามบุคคลบางคนในโลกนี้ บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่มีการลักเล็กขโมยน้อย เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในโลกนี้ พวกที่สามตายแล้ว เข้าถึงความ ย่อมก็ถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่มันก็บ่แม่นทุกคนนี่ล่ะ กรรมสมควรมันก็เป็นของสมควร ส่วนพวกที่สี่บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในโลกนี้ บาดว่าพวกที่สี่ บางคนนะบ่แม่นหมดทุกคน ตายไปแล้ว ย่อมก็ถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก อันนี้แหละ กรรมสมควร แต่ก็เป็นของบ่สมควร เจ้าฟังนะอานนท์ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลสมีความตั้งใจมั่น ถ้าบ่สำเร็จกะเอากันตายไปข้างหนึ่ง นายถูกต้องเจโตสมาธิ สมาธิที่มีรูปทำนองที่เมื่อจิตตั้งมั่น จะมองเห็นบุคคลโน้นผู้มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักเล็กขโมยน้อยเป็นสัมมาทิฏฐิตายไปแล้ว สมน้ำหนาตกหมอหน้าหก นี่แหละมันไม่สมควรก็ไม่สมควร ส่วนสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้นน่ะก็ยังกายว่าท่านผู้เจริญเป็นว่ากรรมชั่วมี กรรมชั่วมีกรรมดีก็มี คอยได้เห็นหมากมันนั่นมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตกหมอนหก คอยก็เห็นมาได้วะเนี่ย กล่าวต่อไปว่าท่านผู้เจริญผู้มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจึงไปตกนรก ผู้นั้นทุกคนผิดตรงคำนี้แหละ คำว่าทุกคนเนี่ยตายแล้วย่อมเข้าถึงนรกสุคติ วินิบาตนรก ครั้งแรกนะควรครั้งหลังนะไม่ควร ครั้งบอกว่าชนเราใดรู้อย่างนี้ชนเหล่านั้นชื่อว่ารู้ชอบ ชนเราใดรู้โดยประการอื่นชนเหล่านั้น หูโบเป็นตาสีแตก พอกันแล้วภาษาบาลีวันนี้ ไปฟังอรรถกถาอธิบายความพระสูตรข้อนี้ ข้อเนี้ยบริพายชก โปตริบุตรเขาถาม เขาไม่ได้ฟังหรอกเขาไม่ได้สดับรับฟังมาเฉพาะพระพักหรอก แต่อันที่ว่ามโนกรรมมีโทษมากกว่าอันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บัญญัติไว้แล้วในอุปาลิสูตร คำนี้ว่ากายกรรมวจีกรรมไม่เป็นอย่างนั้น แห่งการทำความชั่ว และความเป็นไปแห่งกรรมชั่ว ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ก็มีอยู่ คาถานั้นมันเกิดขึ้น เกิดปรากฏขึ้นในระหว่างเดรัจฉีทั้งหลาย ทะเลาะกันอยู่ ปริพาชกจึงหยิบเอาคาถานี้ขึ้นมากล่าว ส่วนคำที่กล่าวว่าสมาบัติที่ไม่เสวยเวทนาอย่างหนึ่งนั้นมีอยู่ อันนั้นหมายถึงอภิสัญญานิโรธ อภิสัญญานิโรธกถา เกิดแล้วในปัทมะ ในโปฏฐปทสูตร บอกว่าดูก่อนนั้นผู้มีอายุ อภิสัญญานิโรธมีอย่างไรหนอแล พระเถระได้รับรู้หมายถึงนิโรธสมาบัติ แต่พึงรักษาการเปลื้องจากคำตำหนิติเตียน ความจงใจแห่งกรรมนั้นมีอยู่เหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าสันเจตนิกัง สันเจตนิกังแปลว่า ประกอบด้วยความจงใจ กรรมที่ประกอบด้วยความจงใจอันมีความมุ่งหมาย แต่พระเถระหมายเอาหมายถึงอกุศลเท่านั้น จึงได้กล่าวอย่างนี้ พอปริพาชกถามก็บอกว่าทุกคำเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าในพระพุทธองค์ ได้ทรงเห็นสังขารที่เล็กแม้ขนาดเท่าเมล็ดงาเม็ดเดียวเนี่ย ในที่ประมาณ1 โยชน์เนี่ยโดยรอบ ในกลางค่ำกลางคืนเป็นความมืดที่ประกอบด้วยองค์สี่ ด้วยตาเนื้อธรรมดานี่แหละ ดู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 เธอทำ ก็ได้ทรงเห็นปริพาชก อยู่ไม่ไกลอยู่แค่เอื้อม ในภายในประมาณ1 คาวุต แล้วถามว่า คำที่บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้แหละ เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสอย่างนั้น ตอบว่าพ่อตัดมุ่งถึงการเห็นสมาคมของปริพาชกโปตริบุตรเท่านั้น กำลังอ้าปากจะบอก พระอุทายี ก็สวดลวดขึ้นมาเอง โอ้ยก็แลพระผู้มีพระเจ้าทรงรู้เรื่องนี้ ไม่ได้ทรงรู้ด้วยทิพจักขุไม่ได้ทรงรู้ด้วยเจโตปริยญาณ ไม่ได้ทรงรู้ด้วยสัพพัญญุตญาณ แต่เห็นด้วยตาสื่อๆเนี่ย ปริพาชกโปตริบุตรเมื่อจะถามว่า บุคคลนั้นจะเสวยอะไร ก็กำหนดอย่างนี้ว่า เราจะถามเวทนาสาม อันเป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนา ในเวทนาสามนั้นปริพาชก ที่ปริพาชกถามนี้ ชื่อว่ากรรมอันให้ผลเป็นสุข เพราะเกิด สุขเวทนาในปฏิสนธิ และในประวัติการ อย่างนี้ก็คือ เวทนาที่หนึ่งประกอบด้วยความจงใจ อันมีความมุ่งหมาย ซึ่งสัมปยุตด้วยจิตสรคตด้วยโสมนัส โดยเป็นกามาวจรกุศล และจิตอันมุ่งหมายสุขในตติยฌานคือฌานที่สามเบื้องต่ำเนี้ย ก็เวทนาที่สอง ในที่นี้ กามาวจร ย่อมยังสุขโดยส่วนเดียวให้เกิดขึ้น ในปฏิสนธินั้นเที่ยว เวทนาที่สาม ยังอทุกขมสุขเวทนาให้เกิดในมัชฌตารมณ์อันน่าปรารถนา ในประวัติการ อันนี้แหละกรรมชื่อว่าให้ผลเป็นสุข เพราะให้เกิดสุขเวทนา อกุศลเจตนาชื่อว่าให้ผลเป็นทุกข์ เพราะมุ่งหมายให้เกิดทุกข์เท่านั้นในปฏิสนธิและในประวัติการ ก็ครั้นมุ่งหมาย ให้กายทวารเป็นไปแล้ว พาดงแข้งได้สัก20 คนไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บเจ็บคันคัน พอกายทวารได้เป็นไป ก็จะยังความทุกข์โดยส่วนเดียวเท่านั้นไม่เกิดขึ้น ย่อมยังอทุกขมสุขให้เกิดขึ้นในเวลาอื่น ถัดจากกายทวารนั้นเป็นไปแล้ว ข้าวนี้ บาทารู้เฟื่องเรื่องรองเท้าว่ามันเบอร์อะไรหนักไม่เบาแต่ก็เขียวเต็มหน้า ก็เวทนาอันนั้นถึงอันนับว่าทุกข์นั่นแล้ว เพราะเกิดขึ้นในอารมณ์ทั้งหลายอันปานกลางที่ไม่น่าปรารถนา ก็เชื่อว่ากรรมให้ผลอันเป็นอทุกขมสุข เพราะเกิดเวทนาที่สามคืออทุกขมสุขเวทนาในปฏิสนธิและในประวัติการอย่างนี้ก็คือ สุขทุกข์นั้นนะอย่าเอามาใส่ใจเป็นเวทนาที่หนึ่ง สัมปยุตด้วยอุเบกขาโดยความเป็นกามาวจรกุศล เวทนาสี่นะ เวทนาที่สองในจตุตฌาน เป็นอุเบกขาสติปาริสุทธิมีสติบริสุทธิ์ได้เพราะอุเบกขา โดยเป็นรูปาวจรกุศลหรือรูปาวจรสมาธิ เวทนาที่สามคือทั้งสองอย่างเลยละ เพราะละสุขละทุกข์ได้ จึงยังอทุกขมสุขโดยส่วนเดียวให้เกิดขึ้น ในกามาวจรปฏิสนธินั้นเที่ยว เวทนาที่สี่เป็นสุขวิหารี ย่อมยังสุขให้เกิดในอิทธารมที่เป็นไปแล้ว อันหนึ่งกรรมที่ให้ผลเป็นสุข ย่อมเป็นไปด้วยอำนาจแห่งความเป็นไปแห่งปฏิสนธิ กรรมที่ให้ผลเป็นอทุกขมสุขก็ย่อมเป็นไปอย่างนี้เหมือนกัน ด้วยอำนาจแห่ง ทุกขเวทนียกรรม แฟนคอยอ้วนๆไม่ได้ชวนสักหน่อยอันนี้เนี่ย เขาแปลว่ากรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา แห่งการเสวยความทุกข์กรรมทั้งหมดนั้นเป็นไปด้วยอำนาจของความเป็นไปนั่นเทียว แต่เพราะพระตถาคตแสดงความอะไรเพื่อที่จะแสดงมหากรรมวิภังค์ แปลว่าการจำแนกมหากรรม พระอานนท์จะได้ทูลขอพระตถาคต แล้วก็ได้จักกระทำมหากรรมวิภังคญาณให้ปรากฏแก่ภิกษุสงฆ์ ก็คำว่าบุคคลสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งบางคนในโลกนี้ ย่อมเข้าถึงนรกนี้ เป็นมหากรรมวิภังคญาณ แต่ก็เป็นเพียงการตั้งหัวข้อแม่บทเพื่อประโยชน์แก่มหากรรมวิภังคญาณภาชนะ ภาชนะแปลว่าการเปิดเผยจำแนกเนื้อความให้เข้าใจง่ายซึ่งญาณเป็นเครื่องจำแนกมหากรรม สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายผู้มีจักขุเพียงดังทิพย์ จักได้กระทำอนุสนธินี้ให้เป็นอารมณ์ แล้วได้ปัจจัยนี้ถูกต้องเจโตสมาธิถือเอาญาณทัศนะนี้ได้ โอ้ย บทว่าอาตัปปังนี้มันเป็นชื่อของความเพียร ความเพียรสัมมาประธานสี่ แต่ว่านี่เป็นความเพียรอันยิ่งยวดห้าประการ จึงทำให้เล็งเห็นด้วยเมตตาว่าโอ้ยหมากหมอนั่น หมากหมอนั่นตายแล้ว เจ้าไปเกิดอยู่บงไหนหนูระบาดเนี่ย เล็งดูด้วยเมตตาว่าสัตว์นั้นเกิดณที่ไหน พระย่อมกล่าวว่าชนเราใดย่อมรู้ว่า บุคคลนั้นย่อมเข้าถึงนรก เจ้าไปแอบสร้างกรรมยังไว้ บุคคลผู้กระทำกรรมใดอันสมณะหรือพราหมณ์นี้ผู้ที่มีจักขุเพียงดังทิพย์เห็นแล้ว ก็กรรมอันบุคคลนั้นกระทำแล้วในการก่อนแต่นั้น มันก่อน ฟ้าคุณอีก บุคคลย่อมเกิดในนรก ด้วยกรรมที่ตนทำแล้ว ในการก่อน และก่อนอันมีในก่อนบ้าง แต่ย่อมมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกรรมที่ตนกระทำดีในภายหลัง เฮ็ดมงใกล้ๆตายเนี่ย เกิดสัมมาทิฏฐิบ้าง ก็ในมรณกาลนี้ ก็ย่อมเกิดมีมิจฉาทิฏฐิได้เหมือนกันอย่างเป็นต้นว่า เหล็กน้ำพี มีเหล็กน้ำพีประเสริฐที่สุด พระสมเด็จประเสริฐที่สุด กุมารทองผ่องอำไพประเสริฐที่สุด หรือองค์พระเจ้าตา องค์พระเจ้าตาต้มเหล้าเล่น เฮโรโปรถั่วที่ชายป่ากุมารทองนิ่งอำพรางไม่พูดจา ขอแปลตรงๆตามภาษาบาลีจะบอกว่า นี่ไงพระขัน มีดอีดาบน้ำพีประเสริฐที่สุด นี่ไงพระศิวะปรัชชิกประเสริฐที่สุด พระพรหมนะประเสริฐที่สุด โรคประเสริฐพิเศษ พิเศษด้วยพระอิศวรเป็นต้น ในมรณกาลกรรมใดพึงให้ผลในปัจจุบันนั้น บุคคลย่อมเสวยผลของกรรมนั้นในปัจจุบันเทียว กรรมใดให้ผลเมื่ออุบัติขึ้น บุคคลนั้นอุบัติขึ้นมาแล้วจึงจะได้เสวยผลของกรรมนั้น กรรมใดให้ผลในลำดับถัดไปย่อมได้เสวยผลของกรรมนั้น ในลำดับถัดไป ฝากพุ่นอีก สมณะหรือพราหมณ์นี้ชื่อว่าได้เห็นกองกรรมอย่างเดียว เห็นกองแห่งวิบากอย่างเดียว แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นฝากพุ่นไปอีก ทรงเห็นกองแห่งกรรมสามอย่างและกองแห่งวิบากสองอย่าง ซึ่งสมณะหรือพราหมณ์นี้ไม่เห็นแล้ว ญาณในการรู้ฐานะนี้ชื่อว่าญาณในมหากรรมวิภังค์ของพระตถาคตเจ้า ที่สมณะหรือพราหมณ์ผู้มีจักขุเพียงดังทิพย์ ไม่เห็นอะไรอะไรในวาระที่สองถัดจากนี้ไปอีก ก็ญาณในการรู้ฐานะห้าอย่างไม่นี้ ก็คือกองแห่งกรรมสามและกองแห่งวิบากสอง อันพระตถาคตเห็นแล้วชื่อว่าญาณในมหากรรมวิภังค์ของพระผู้มีพระเจ้า ก็ครั้นเมื่ออกุศลกรรมมีมากอันบุคคลทำไว้แล้ว อกุศลกรรมอันมีกำลังจะปิดโอกาส ทำโอกาสให้แก่วิบากของตน กรรมนี้ชื่อว่ากรรมไม่ควรส่องให้เห็นว่าไม่ควร โอ้เหตุซัวก็ไปซัวก็ถือแล้ว ส่วนบุคคลทำกุศลกรรมไว้การก่อน แต่ดันไปเหตุ อกุศลกรรมไว้ในเวลาใกล้ตายเหมือนกับพระนางมัลลิกาเทวี ถวายมหาอาสาธิสถานทานใหญ่ แต่ดันไปหลอกพระเจ้าปเสนทิโกศลตกนรกอยู่7 วัน วันที่8จึงได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต อาสันนกรรมนั้น ห้ามวิบากของกุศลกรรมทำโอกาสให้แก่วิบากของตน กรรมนี้ชื่อว่าไม่สมควรส่องเห็นว่าควร เจ้าบัวนาตกนรก ครั้นเมื่อกุศลกรรมนั้นมากอันบุคคลกระทำไว้แล้ว มีกำลังห้ามวิบากของกรรมอื่นๆที่ไม่มีกำลัง อันกรรมอันนี้ชื่อว่ากรรมสมควรส่องให้เห็นว่าควร บุคคลนำอกุศลกรรมมาแล้วแต่ดันไปทำกุศลกรรมในเวลาใกล้ตาย กุศลกรรมนั้นเป็นอาสนกรรมจึงห้ามวิบากของอกุศลกรรมก่อนๆทำโอกาสให้แก่วิบากของตน สวรรค์ยังรอท่านอยู่ อาสันกรรมจึงชื่อว่าเป็นกรรมอันควร แต่อกุศลกรรมก่อนๆส่องให้เห็นว่าไม่ควร อุ้ยมาขี้คาซาซัวยังดี มันเอามองไหนมาเป็นสวรรค์เอาละสำหรับรายการธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟัง